แล้วเมารถเมาราหน้าแม่มาจากไกลความก้องใจโดลูกไว้ลูกใจนี่ โอว่าจากก็เจียกเรียกว่าแม่ก็มาตามคำเรียกร้องก็ต่อติดรักจิตไม่ง่ายแม่นาพอนะ แล้วโอจาตาลาดปัตตาลุงแม่ก็จมไว้วาดลวดลายมากันได้พ่อแม่ไม่เบื่อเรานี่ แล้วโอจาตาแกเรียกว่าแม่ก็ยังเวมาการักโดราแม่มาช่วยเหลือ แล้วโอจาบ้านเพยวัดไปและแม่ถึงไกลก็จอดเจือมาช่วยเหลือแป้เพื่อโดรา แล้วนู่เอียงเรียกต่องาเจ้ามารำรองจากไว้ ยังก้องใจแม่อย่าไปกอดนะคุณแม่ก็แม่อย่าไปกอดนะ ต่อเดียวได้แลตัวงางน้องก็แลนายหัวโดรา ต่อเดียวได้แลตัวแลนายหัวโดราถึงตำเตียกับแม่อย่าเสียใจ แล้วไว้ออกวาดลวดลายต่อเดียวแลแม่ฉันบอกว่าไม่ออกถึงแม่ยกอย่าลกลกไปเนยแม่นาพอนะ คนตาคนแก่ก็นั่งแลอย่าไป นั่งให้เรียมหน้าเจียมแกก็มานี่ และเอียงนูตุป่ามาเจ้าฉันมายืนกราบไหว้เป็นหน้าปายกระโรทองไว้ แค่นี้ ไม่ใจหน้าปายจ้านหน้าปายพัวก็ไหว้เหมือนกันเลย และยังก็ไม่ติลหน้าเจ้าพินกามารักโดราแกมานังตาโกย แล้วยังนูออกปากออกมาคว้ากันเลยอย่าดื้อเลยอย่าไปอย่ ถอยพ่อนาแม่นะ มานั่งซักเดียวใจ นั่งตะกุลแม่เกอ ตาชมไสวน้อย จืดหรือหรอยมันจะหรอยปานใด แล้วต่อเดียวกับโจ เจ้า เราจะโตไงเด็ด เปรียบเหมือนเพชรที่มีเม็ดน้ำใสพี่นะ แล้วเป็นเพชรมีค่าโนราเว้ยแม่เกอ ที่เขาเจียระไน ไม่รู้กี่กะรัต คืนนี้จัดมา แล้วไม่ชมคืนนี้พี่สาว เดี๋ยวน้องพี่ได้ของดี พี่หรือน้องเขาได้ของนักหนา ลูกหนูยังกลับกองควันยืนปันหน้าดีดเสภาบรรเลงตะน้อง เพลงเอ้ยโบราณ ดีดเสภาว่าบรรเลง มาเพลงโบราณ โอ้ เรว่า โอ้ โอ้ นายโย โอ้ รักนะแล้ว โอบ ขึ้นมาตีเองไอ้ตามึง อันกับปะนันโบเมาเปเลย น่าเอ็นดู เดินตีนไม่ตรงแล้ว และคนเมาน่าสงสารไหมนะ เวลาตด ตดทางปากล่ะเมาตีนช่วยเมาเป ไม่บ่าวนี่ก็เหมือนมาเนี่ย คืนนี้โนราเก่งนะวะ หรอย ตายโหง กะ งานนี้งานช้างไอ้บ่าว งานช้างเลย เพราะนาเมียดแกไม่ใจเยียดแรง อันนี้ก็จัดงานช้างงานนี้ โนราสองโรง โรงนู้นโนราสมพงษ์เล่นดนตรีแล้วปึดปึด มึงไม่ชอบ กาดำกาขาวกาลายไปเลยตา ฮะ โอ้ ทีนี้ก้าวว่า เนี่ยกูเกิดมาอายุ 54 ปีแล้ว ไม่หนเคยยอ มึงยอคนเดียว เวนปลื้อ เมาตาลายแล้วแลคนแก่เป็นลูกเจ้าก็แล้ว อย่าที่ผมอย่า ได้แรงปลื้อกะ คืนนี้ก็ก้าวมาแล้วนะกันนะไม่รู้ไรกว้ากพ่อแม่พี่น้อง 10 นิ้วก็กราบท่านเจ้าอาวาสที่ในวัดโอนะกันนะตลอดถึงสามเณรและพระภิกษุสงฆ์ทุกๆรูปกะ แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านพิทักษ์สันติราษฎร์ อปต. ผู้ช่วยนะคะ กราบไหว้ไปหมด พิเศษสุดพ่อแม่พี่น้องนะคะนะ ชาววัดโอ หรือชาวระโนด ชาวตาควาย วัดไผ่ ตาแกนะคะนะ ที่มาให้เกียรติชมมโนราห์ไสวน้อยอยู่สองยอม เพราะที่นี้ยังแต่คนแก่ๆ เพ ไม้ขาอ่อน ยังขาแก่ ถึงปลานูขาอ่อนๆ เด็กๆ วัยรุ่นมันไม่แลแม่ โนราโบราณมันว่าเชย มันชอบแลนัวนูที่ดังเว้งเว้งร้องเพลงปะนูเลย ถึงเราคนแก่ๆ ปะนี้ก็อีแลกี่คนนะ ถ้านั่งอยู่มั่งกันเนี่ย รุ่นเดียวกับโนราเพเลย กล่าวกับโนราแล้วเพ ถึงนี่ที่มานั่งอยู่นี่ตึงว่าเมารถมาแต่ระโนด ถ้ารถไม่หลบไปไม่ได้ ถึงที่มาแต่ตาควายก็เหมือนเนี่ย เดินรถมั่งไม่รถมั่ง ลูกยกขึ้นรถมาแล้ว ต่อมา กะ เจนนะเจ้าปิ่นกับนานวม อันลูกยกขึ้นรถมาไม้เดียวตุน กะ น่าเอ็นดูกะ เมารถมากี่ร้อยเลย รักลูกเว้ย กะ ไม่ตีตำปลือ กะ และกะนกเจอโนราเว้ย เลยตำใจไกลปลือ ขึ้นว่าไปเป้ นี่ถ้าเราไปรำ ถ้าตึนว่า มาเคยไกล มาเคยเมารถตามไหม โนราสมจิตไปรำก็ไม่เคยตาม โนราโชติไปรำก็ไม่เคยตาม โนราเอียงไปรำก็ไม่เคยตาม ยิ่งโนราเอียงยิ่งแรงแต่เพื่อน
คนตรงอื่นไม่รู้ แต่ว่าคนตาควายถึงว่ารักลูกเว้ย แต่ของใจหลานเอียง
ไอ้อันนั้นไม่ตีตำปลือ นาผัวเพ
เออ โอ้ตา
อดีตก็ไม่ปลือ กะ ก็ยังกองหลายคนนะกะนะ กะ น่าเอ็นดูเลย กะ ถึงจานก็เหมือนในนาเจียม ไม่รู้ตำปลือแล้วนะเจ้าพี่เนอะ ถ้าไม่รำโนราไม่เอาไร ไม่เตียวไรเลี้ยงลูกตึนว่า กะ โอ้ กันโรงหักเลยกูมารำเฉยอ่ะ รำแต่โรงจับมันเนี่ย ไอ้แรงบอกปลือไอ้เต้านี้กันนี่ ลูกก็ป้าเมียมาไหมอ่ะ เมียมากันเด้อ เห็นไหมไปอยู่กับเมียมึงมาเที่ยวบาร์โนราอยู่ อ้วน ชอบก้อยเล่า อ๋อ ชอบโนรา น่าเอ็นดูจัดเนี่ยยังเป็นตึนว่า นี่กันคนบันนี้เกณฑ์โกจานเพเลย เพราะจานเกิดมาชาตินี้ตึนว่าพบแต่คนเมานี่ ผัวจานแต่บ้านเมาตั้งแต่หัวค่ำจนเท่าแก่รุ่ง ไอ้นี่ก็เหมือนในจ้าหน้าเกณฑ์กู กูเหล่ามึง กี่กลานเล่นกับพวกมหัวโกลนว่า กับโกลนในกวางตะกิดนะกันนะรายหน้าเตโกนวิล่วงปืดปืด จันไม่ต้องงงกาเวจันอยู่หนวลเนี่ย จันยกไม่รอดกาเว ว่าคุณเอ๋ยเบนโยหน่อยอะ แกดึกแล้วเอ้ยย่านย่านโกมันยกมา ที่โรเดือนสิบก็ต้องลบไม่เม็ดตี น้อง ว่าคุณครูเหมือนกว้างแม่น้ำพระคงคา
ว่าเอิงเอ๋ยคุณครูนักเหมือนกวางน้ำพระคงคา
ว่ากิลกิลใจ ปีนา
กินกินใจ
แห้งแล้วน้องไล่มา ยังไม่รอดจีนรอดสุด
ว่าเอิงเออมันเลยมาก็ยังไม่รู้ตีนไม่รู้ตูด
ยกไว้ใจกล่าวไว้ใจปม
ว่าเอิงเออพระธรรมเจ้ายกไหวใจกล่าวใจปุ่ม
ว่าเล่นน้อยไงดีพอนะ
เล่นเลวไงดี
น้องไงดีมีคนรักและหยุดปากไงดีมีคนชม
ว่าเอิงเออมีคนรักกยุทธภาคไงดีมีคนชม
ยกไหวใจกล่าวเดมาใจปมพอนะ
ยกเทียตาโนงมาเจยปุ่ม
น้องใจกล่าวใจปมอย่าไว้บางคมไปตุกราศี
ว่าเอิงเออยกใจปุ่มกโยไหวบังคมทุกราตร
ว่ายอเอ้ยแม่ลูกยอไว้คุณครูท่านใดมาปราณี
ี ว่าเอิงเออนางโยไหวคุณครูท่านได้มาปลานี
ว่าก็จับก็เทียงแม่นะ
น้องเอ๋ยก็เสียง
และโดก็เทียงเด็กง่ายเกลียงดีลูกนี้กล่าวคำรำกล่าวจิต
ว่าเอิงเออไงเกลียงดีลูกนี้กล่าวคำรำกล่าวจิต
กลางคืนลูกไว้ในปลาจันเจ้านะพ่อนะ
ไหว้เสียน้องนาไหว้พระจันเจ้า
น้องจะไว้ปลาจันเจ้าเจ้าเจ้าลูกไว้ปลาอาทิตย์
ว่าเอิงเออไหว้จันเจ้ากะเจ้าเจ้าลูกไหว้พระอาทิตย์
ดูว่าบทบาทปลาดพลังพอนะ
บทบาทพลาดพลัง
เจ้าลูกยังร้องปิด ปิดน้อยลูกก็ความสมา
ว ยังโยมพิษกับพิษหน่อยลูกโกความสามารถ
เลก็ไปด้วยนี่พระปัญยมนะปอนะ
โกเทียตาโลโกพระปัญโย
เดวาก็เสียงเด็กง่ายดังกองนะปอนะ
โกตาเจ้า ง่ายมันดังโก
น้องก็เสียงง่ายดังกองเหมือนกองเจ้าวาที่ล้อไม้
ว่า เสียงดังโคงไงเหมือนโคงชาวาที่โลเมย
ลูกก็เสียงเด็กง่ายเกลียงไกลปอนะ
โกเทียงไงเกลียงเกลอ
น้องก็เสียงง่ายเกลียงไกลไล่มาเหมือนโตตารา
ว่า ไงเกลียงเกลยไอ้เลยมาเหมือนโตตายา
และโดโอดแล้ววัดไว้ปอนะ
โอดเลวาดวายวาดวาย
น้อง โอดแล้ววัดไว้ รำไหว้พระเทวดา
ว่า โอดเลวาดวายมารำไหว้พระเทวดา
เลวาโอ เลวโย ลี โอรักนานา แม่ปันนาไปกลางตก เจ้าปันนาไปกลางตก เมฆมอกปกละแม่ยอดก็
โอว่าพันลาไปกลางตก แล้วเมฆโมกปกหน้าเหมือนโยดโก นงโมกปกโยดโกลานง โมกปกเหมือนโยดโก ว่าพันนาหน้าไปกลางตกเมฆโมกปกเหมือนโยดโก
ออกมาทำเป็นพระมหาตโจติเบย กะทำไรทำคนเดียวไม่ร้อยไหมนะ โอ้ยไอ้วัวนะล่วงอันเนอะ กะต้นจีไอ้วัวเปือนเอาวัวตื่นมาลงเล่ตา นายเร่งแกกะ ไอ้โบนูกะเน้นนะจูนะ กะเดี๋ยวนะกันนะเดี๋ยว อันนี้คนแก่ๆไอ้นู่นก้องเด็กวัยรุ่นจืนเด็กวัยรุ่นปล่อยตา กะไอ้นี่อันรำไอ้คนแก่ๆเล่นะกันนะโนราโบราณไปนานคนแก่ก็ไม่ว่า อ๋อมึงก็วัยรุ่นเนอะกะตึงเตมาเล่ดู รุ่นน้อยอ่ะ อ๋อรุ่นโลงเอแล้วมึง นี่ตำกันเป็ดที่พ้นแล้วที่ดีท่านว่า นายเอ็นดูเลยแต่ว่ามาไม้หัวตุกตีพุทธ ไอ้บ่าวนี่โยโลนะแต่ยกหัวมันนี่หน้าหัวเกณฑ์ได้มันจ้า
โน่นโน่น
ฮะฮะ โอ้นายหัวเบี้ยววะ กันนายหัวเบี้ยวเราไม่เอาเราเอาในแต่นายหัวตรง
ฉันเอาที่ไหนหัวใจเบี้ยไหนหัวเบี้ยวฉันไม่เอา
ไปยาว ไปไม่ได้
อ๋อมึงไปโยปลานูตา
แกนได้จริงเพียงก็กองไหนหัวเบี้ยว
งั้นเกณฑ์ได้จริงแล้วเกณฑ์ได้นะก็เนี่ยแหละ
กะเอ๊ะแล้วหัวยังไม่เหลือเดี๋ยวนี้ตัวหนู
เจ้าก็ อันนั้นเจ้าก้องหัวกาเก้าตึงแล้วหัวนี่แล้วกาเก้า
กะ แล้วหัวกะเก้า
เนี่ยกันก้นเก้ากาหัวเก้าอันนี้
เลยตา
ตึงนี้ตาแดงว่าตัวนี้ดำน้อยๆนั่นตาก้องจังกลง
แน่นอนเลย
เล่นจนรุงนะจ้านั้น เดียวเดียวไม่ให้ร้อยจัน เอา ปึดปึด ยัง10 นาทีและปิดเศร้า มันจะตี
โอ้ 10 นาทีกลายจะตี
12 และยังออกนะจากในคืนนี้ละแม่จะก็ควักตำนง
12 ออกหน้าจากโคคว้ากำโล
และปิดเศร้าญาติเย่ยหยาตัดกาดมาเลย
ผิดพลาดลงเลยหยาดเยยยาตัดกาดกันเลย
ยังไม่ใจนักปราชญ์ปิดเศร้านี่จะลาดเรื่องกร
โอ้ไม่ใจนักปลาตีจาลาดเรื่องโกลน
น แต่คืนนี้ควักรักไปตาเจ้าเอ๋ยควักพอเป็นนักซ้อน
เอียงควักรักควักพอเป็นนักโกลน
แล้วออกปากควักกลนเมื่อตอนถึงมา
โอกควักโกลนกาเมื่อตนถึงมา
แล้วไหว้ปอหรือแม่คืนนี้เจ้าเอ๋ยที่มานั่งเลี้ย
ไหว้พ่อแม่ที่มานั่งเลงา
จมไว้โดราแม่นั่งตารอคอย
จมไว้ดูราไอ้นางตาโรโค
แล้วแม่เคยโดรานั่งตารอคอย
ย อยากจมไว้ดูราไอ้นางตาโรโคย
แล้วชมเติดนายหัวต่อเดียวและแม่ออกโจตัวจัดรอย
โอ้นายหัวอกโจตัวชาติโร
ดูว่าจะไว้หน่อยพี่น้องไม่รู้ร้อยปานเลย
โอ้สาวไอ้น้อยไม่รู้ร้อยปานเดิน
แล้วนั่งลงให้จับไม่กี่คนแล้วแม่อย่าเพิ่งยับไปไหน
นางง่ายจับยาพึ่งยาเปยเนย
แล้วไว้อยู่ข้างในประเดี๋ยวใจออกมา
ไว้อยู่ข้างเนยสักเดียวเจอออกมา
และจะโจปฏิภาณและพี่น้องง่ายทุกฐานนั่นจ้า
ตัวปฏิภาณนายถูกทานนั่นซา
ควักแม่ที่มานั่งหน้าเวที
แม่ที่มาที่นั่งหน้าเวที
ตาแค่ก็ยังรักไม่เคยปรักหน้านี้
เท้าแค่ยังรักไม่เคยปลักหน้านี้
บ้านไปก็ยังดีใจไหมล่ะแม่เด้อเขามีเมตตา
บ้านไปใจดีกาก็มีเมตตา
แม่นะ แล้วพ่อเคยใจดีเขามีเมตตา
แม่แม่ช่างมีเมตตา
แล้วแม่มาจากไกลก็ตั้งใจไว้กา
แม่มาจากเลยลูกตั้งใจไว้
แล้วแม่จองมาดานี่เดอราเคารพ
แม่จงมานากาโดราโกโรบ
แล้วเเลิกแล้วแม่หาต่อเดียวแล้วแม่ แม่อย่าต้องลบ
เลิกแล้วแม่อากามารดาตรงโลก
แล้วแม่แนบก็เคารพนะคุณแม่เออคืนมาพบมันโดน
โอมาเคารพคืนมาพบมารโด
แล้วแม่ก็เคารพแม่มาพบมันโดน
เคารพตนมาพบมารโดน
แล้วอย่าควักรักให้พอเป็นนักโซล
เอียงควักรากายพอเป็นนักโจร
แล้วคืนนี้ควังกลนใจไม่ละแม่จุนต้นโดรา
แม่ควังโกลนกาตุนโทนโดรา
แล้วออกมากับโจเรื่องแบบบัว
โอกับจูว่ากันแบบปูหา
แม่นะ นั่งลงเติดป่านั่งตายาไป
จมตืดปากานังตายาเปย
แล้วแม่เออเติดป่านั่งตายาไป
จมตืดปากานังตายาเปย
แล้วนู่ยังกดนาตอนนี้ละแม่ออกมายืนปลาเสย
เอียงโคตนาออกมายืนปลาเทย
แม่เออกดนาออกมายืนปลาเสย
เอียงโคตนาออกมายืนปลาเทย
ไว้อยู่ข้างในต่างใจรอคอย
ไว้อยู่เนยแม่ตั้งใจรอคอย
แล้วแม่เอออยู่ใน